สบายดีทุกคนยินดีตอนนะครับทุกคนขาซูซองน้องอรลองซานเดอร์ฟ้าฮอนไทฮอนว่ามมอรน,นี่นะมมอน,นี่เป็นเมื่ออื่นแม่นเป็นบุญห่อข้าวประดับดินอยูลาเนอะทุกคนเนาะก็เลยว่ายูเฮือนก็เลยแบบซีห่อข้าวต้มเนาะทุกคนเนาะห่อข้าวต้มมาว้ไปวัดแล้วก็หหอกินอยู่เฮือนนี่แหละเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเดอ้อข้าวต้มตั้งแต่เ้าคุณนะทุกคนสบายดีทุกคนเมรีพกสองนอง้องอัำเนานะจัดการบ่กวน ทุกคนเมื่อนี้น้องอูซีเฮ็ดข้าวต้เตมเนาะแต่ว่าให้ข้าวต้ตมแบบสูตรแม่จันเดินน้องอูซีเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเดินอันแม่สุก,กันยังบรันเคยกินสูตรนีเนอะนทุกคนนอะเดินน้องอูซีเฮ็ดให้เบิง่งว่ามีอันเดได้เอาอนะันเดใส่ได้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขากําลังเกี่ยเครื่องอยู่ทุกคนอ,อันนี้จะอ,อันนี้เราจะน,นึ่งนึงน่งทั่วเหลืองเอาไปเฮ็ดในมาเนาะทุกคนเนาะนึ่งทั่วเหลืองเอาไปเฮ็ดในขาหนมแล้วก็ซีมีทั่วดาเอาแค่ให้เข้าั้งเตโลไปทุกคนนี่ เขานี่ยนะเฮ็ดซัมนี้แหละทุกคนละกันอันนี้มะพร้าวแซ่บแท้แล้วก็ซิมีมะพร้าเนอะทุกคนเนาะมะพร้าวที่เฮาจะใส่ก็คือเฮาจะใส่ด้วยเฮาคูดแบบนี้เลยเด้อเฮาจะแบบบ่ได้มีการคั้นน้ำอันคั้นน้ำกะทิใส่ทุกคนเดี๋ยวท้าเบิ่งนมกันว่าวิธีเฮ็ดจะเป็นประมาณใดเนาะเดี๋ยวน้องอูซีลองเฮ็ดให้แม่สุกกระพอสดอยู่งเหงานี่กินเบิ่งก่อนว่าเออสูตรนี้กินได้บ่แซ่บบ่ เขาจะใส่ไม่คิดตอกในการมัดข้าวต้ม้ะทุกคนเดิมมันจะบ่วเป็นข้าวต้มพัดะนะคณะข้าวต้มพัดนี่จะนึ่งเอาเนาะแต่ว่าน,นี่ก็คือเป็นข้าวต้มที่แบบว่าเข้าเฮาบ่ไน้เอาไปพัดะนะทุกคนเขาก็เลยที่เอาไปต้มให้มันสุกเนาะตอนนี้ถ้าในถ้าในมักทั่วเหลืองแล้วน้องอู้ก็ที่เอาไปคนใส่อันเอาไปเนียนใส่กับอันน้ําตาลกับเกลือทุกคนเดี๋ยวท้าเบื้องกำกันเดี๋ยว,ว่าน้องอู้ที่เอาส่วนผสมใส่ให้ทุกคนเบื้องพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนั้นก่อนบะนี้เฮ็ดเฮ็ดในขนมเออเฮ็ดในขน้าวต้มมันบ่สุกเลยบ่น่าจะได้ละบ่น่อ่าแบบนี้แปลว่าได้ละเสียดายได้บอกไอ้ลายคนนึงมาเนียนเขาก็ใส่ลายเอา ต่อยต่อยก้นหน่อยเฮ็ดเฮ็ดไปวัดแด้เฮ็ดกินยุ่งเงินแด้ส่วนอะไรก็เป็นไปวัดแหละมันเถอค่อยได้กินหรอกโออแซ่บเด้อข้าวต้มซุนนี่ได้กินแล้วจะร้องไห้เลยอันตรงไรตายจะบุจือข้าวต้มอันเขาเฮ็ดมือบุญบานจื้อข่อยบุค่อยมักกินข้าวต้มทุกประเภทข้าวต้มกล้วยอะโอเคอยู่ไปเธากินข้าวต้มกล้วยเบาฟองกน บ้วขวามี <laughs> ไปเอาคำมาไปเอามาทำไนี้แม่คอกได้ยัง่วขามเด็ดๆสำหรับโมาก,กันเดืนเอนบวขวามัน,น,มน,นมก่อนอืมหนขนมวางมาใส่เกลือหน่อยนึงเด้อคันท่าเอาไปใส่เกลือมันจะเป็นหวานแบบหวานแบบหวานหวานแบบหวาน,วาน,วานจะดลค่นะ อันถ้ามีเกลือดเดียมันก็นทแบบบุหินเจ้าใส่เม็ดซอกเทใส่ซอกว่ากเกลือกันเลยเกลือเลยก็ยังค่าใจน้ำเจ้าใส่อันนี้น่ะมาใส่ไอ้น้อยน้อยนใหญ่ก็หนีกับมีหลายอยู่ก็กมือถุงมือแบบโอ้ฮอนก็นางคำฮอนอะไรชิดเอามาบีบไงทำเย็นมันจะบีบดีบ่เลื้อดถุงมือข้างหลัง ใส่ซ้ำอันบอกน,น้อยอันเพิ่นใส่ก็ได้ใส่นี่ไหมนล่างก้นล่างก้น,กนหอมอน,มน,นยังคงไ่มีใคยในประเทศอย่างละดอกบุมมีคอยในประเทศอย่างละดอกแม่มแแมมบุมีเจ้าเนี่ยอย่างไรเลยมีเจ้าส้ำคาดใจเจ้าคือแบบ ซิเจนพอใจหรือยังโอ้บก้อนแบบคำบก้อนเลยอ้มเป่าอ่ะได้เลยเดี๋ยวก็อดเอาเดี๋ยวมันหักเย็นบีบแล้วนะไปเชื้อว่าเจ้าบีบได้จะกลับไปพี่มันเย็นกว่าจึงบีบสำหรับสน่ะว่าเราเอาออกจากเต่าเราสิบีบเลย คนหาบีบเละๆก่อนแงนราเบิ้งตอนห่อเลยสิอันนี้เกี่ยมเข้าแล้วเนาะเข้านี่ต้องเอาไปมากคือมันในก่อนเด้อในแล้กลับมาปะใส่หวดนีมให้มันสะเด็ดน้ำก่อนให้มันสะเด็ดน้ำกะกะ,กะเอาเลยนะเข่าก็ได้นบมีสูตรใส่ตัวเด้อโทรไปถามแม่จันวนะ่าถ้าว่าเฮ็ดเข่าโลนึงนี่ต้องใส่ในปริมาณเท่าเดือนเด้อบุ๊มบิ๊มกะเอาไปสิอตอบทษพี่ชายกะเอา นั่นมันเสือสนุก่ซูดแต่ดาแกเยม่ซูดกเียกินแบบนี้เจ่ะอันนี้เม็ดพ่อดำเด้อพ่อดำนี้เอาไปมากแล้วอันนี้เป็นข้าวตุ้มนี่นะเอาไปมากแล้วเอาไปต้มเท่ๆหละอันนี้นะอันนั้นเป็นข้าวตุ้มพัดอันนี้ข้าวต้มเป็นเท่เจอว่ะเราเอาไว้ยังไเสียดเนะ บ there, right? ัแซ่บก็เห็ดลายอะไรกัน đ ดลองแดงหลเอาัน um, ้นึแบงโออิอันใดที่มันเกินไปมันกับบแซ่บก็ทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดีเส้มลายกับบได้จางลายกับบได้มะพร้าวนี่ก็คูดแบบนี้เลยเด้อแล้วก็ใส่เลยเนื้อปลาเกินเลยเนาะเราย กตดีกันเนาะจงบวชปั่นเมื่อยเนาะเมอเกลือได้ดีเด้อในประมาณนี้เลยเมื่อยแต่ใส่ใส่กายว่ะฮ่าเออมาดี้แม่ตาช่วเฮ็ดเป็นละกซิมไปนะอ่าแล้วแต่คนมักเด้อมักหวานหลายก็ใส่หลายมักหวานน้อยก็ใส่น้อยเอาละเอาเอาเสียอันนั้นไปเล่นต้มเหลวแล้วเอาเดี๋ยว เกลือตั้งาเกลือในซุปเสียร์คในสุปเซียแบบมันอีกจะห้ออะไรเล็กน่อต้งโลดอ่สมัจจามาครบไปแล้วแต่มัควติดวีจัยาบอกว่าม้กแพเขาบอกว่ามกล่วยมันแสดงถึงเออการเลี้ยวเต้าหูมักกาอย่างไเลี้ยวเต้าไส้เล้วแต้าูมักลู้บอกว่ามักกลวยอยู่นะลูกมักอันนี้แต่ว่าไม่มากเอากระาม่ใส่จนได้ พอมีอ hmm. ย well, so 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 ู่ว่าต่างระหูมีอมีแล้วลืมซือตั้งมื่อตาเด็กเขาจไม่กลวยยอนเด็กวยย้อมเี่แล้วเ็้สั่ก็พอดีมีแต่กลวยเฮงนะมีแต่มากวยเอวันนั่นแหละกวยวันจะได้มมกวยห้งอะไรจะตุ่มแล้จะเซ็พอเนาะก็พอดีแหะเือเนี่ราบิงเนี่ยเราบิงเนาะ เกที่ดกแวานลม่ได้มักวานลายนะแม่มักวานหรือบวานแม่เฮ็ดบวานเพราะว่าแม่อยเพื่อนอ,อันนี้ดีแ <c ười> ม่ย้นกลก็นี้ใจกันเหรอุบเรยล้วเขากา็ไม่ใตั้งตั้งเพื่อนอันนี้ เนาะได้แล้วเาะมะพร้าวก็พอแล้วเนาะตื่นนี่ตื้นยังไม่ไม่เอาใส่จงบอทีี้หยังอ้าวนี่เลยเนี่ยออนๆขออภัยนะล๋อะพอดีแล้วเห็ดเลี้วเราไปนสมเห็ดเนียปลาคือสิคะเนาะจ่างวานะเห็ดเนี้ปลาเนาะเอออันนี้เอาไปเงี่ยนปลาได้ป่นี้ เด้อย่นี้มมกเผามีตุ้ยเอาอัน่ะดวงดวงเมรติดวงเมรไงเราไปเนโ่ยไปฟาจะกินนะไม่ดวงเมน่ะพ่อมไหนมันอ่พ่อมันไปลองมุคอันปเมต้าวตอุ่แบบหมูดิขาวต้มนี้ละบ่วันสุก็เอามาอันเดียวเรอต่อขาต้มตัวขายเนาะมส่เนาะไปซื้อคือบล็อ่รคือไงเน่ยเ้นี้อานี่คือบล็อเน ư cứ vậy ừ ư cái ừ. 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 <laughs> ừ. này mẹ ăn cái đấy bà nhay cây bà nhay bò nhay thế cứ để kín bọn nè nhai bốt mồi, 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 สียตองบ่เนาะบ่มีจะไหลบ่ตองนี้ล่ะพูดก็บ่มีตองเยอะกับสิตัดน้อยกว่นี้ก็บ่เป็นลนะเสียตองหลายเด้อคันัน้อยเออันนี้เออันเดมันอีงเลยตามกวยนี่ัเอาื้อีแล้วก็บ่ซื้อมมันอีน้อยมันอีน้อยแน่เนาะมันก็เยอะเป็นจังได๋บ่เยอะบ่เ้นะ กรต๊อน ok oh, ok ok no right? ี่วะมาดิมาเต๋อบอล้อลเือนนั้นอ่ะมันต้องขี้ตอกสองห้องนั่เล็ดต่ตอกนั่นพวแมวบาน่อธรรมดาขี้ตอกต้องสองห้องแอบตอกแล้วมาเห็ดบตอกมาเบดตอกี้ตอกกับทียูอารที่เห็นตอกแม่ซื้อมาเยอะเดี๋ยวซีมา

อาไม่ตองยา้ไม่ต้องยามาเปยเาเอไม่ต้องมึงเามาไหมกอยู่รองสารนี้เอาวันไปตักอันเอาไม่ซ้อนมาจักนึอย่างนี้เอาคือเนหมูนี่เว้ยกินไมล่นะเนีองไหนเห็นไยุ้งเออหาให้กินอนี่นะอัน กสทำมาดาไม่ไม้คีโตไอต้อไม่ไม่คีดตไน้อยไปซื้ออาไม้คีตดูเขาไปซื้อไมคีตไมีตข็ต้มไอเดีว่าต้องต้องมาแกะอันต้องมาเหอนปัแล้วก็จีบแล้วก็จีไมซื้ไม่ซื้อเเคยห่อเขาต้มแบบนี้มั้กต้ี่ห้อแต่แรกเป็นข้าวต้มครับจีหน่อยๆจะลบจะแล็ดู แต่ย <c oughs> ่ยอนนียดนอเลยอัน hmm. นี mm ้เขาเอิญ hmm. อ right? ันเขาเอิญเขาต้มปุนบ้านนะกินครับกินก้อนเดียวนะแบบว่าเธาอิ่มเนอะเราต้องกิมกินก้อนนึงยล้วอิ่มอิ่มมาเล้วเข้าเลยนะแต่แม่ใช่เราอิ่มเทอะนีถ้ากระัดเนียนๆเราบังกะบิงกลางเหมือกยดกรเนียนต เป็นหัวสุ่มของคุณเมทางนี้ถ้ามันยาวๆอันนี้นะจ๊ะคอยคอยเมียนหัวเมียนต้นมันนะจะข้าวต้มไม่ต้องใหดห่อโค้งอ้าเยอะอะไนั่นขันห่อคุนะนอมน้อยละเวลาเขามัดขี้ตอกเรนลงงะข้าวต้มข้าวเสียเลยเป็นโค้งเออสามอันคุมนะึงนี่สามสามเส้นต่อคุมนึง

เขาจะขาไปคทแต่เราไม่ได้ในบ้านไม่จักนะเขาต้มข้าวกันเล่นนะเาต้มข้าวกระเพ้าขต้มันนี้ส่วนหลังกับเจลาฮอเขาต้มแบบนี้เอาเผาเส้นคุกยเลนนี้แม่เขาเอ่ยข้าต้มบนบ้านนะบางคนก็เอาใส่ใสขูให้เป็นใส่เคียมข้าวเราไ่อยากกินใส้เคี่เมากัใส่ใส้หวานแบบนี้ เอาหมูเอาซีหมูไปมากเสื้อที่ไทยเสื้อเลยนะกินดิเสื้อย้อนเลยบอกี๋ยวมีกิ้มเอาตองออกบ่มาอ่ะนะเจ้าก็แวะก่อนแวะเบรกก่อนเบรกกินข้าวก่อนเบรกกินข้าวก่อนว้าหากินข้าวเลยอ้าวกินข้าวเด้อแบบนี้เลยตัวุ๊กมาเด็กตุ๊มาหอมเด๊ตมาหอมเนาะบุยบุยเด๊พอไบเอาตุ๊ อถามถามด็อกเตอร์จัดซุปนุ่้เยอะตัวเสียหกมามากันหนุ่มๆนุ่หนึ่งเหนียวเหนียวมากวะเขากิน่นแก๋ห้องสมากินดูแก๋ห้องสมกินกระตังปุ๊บเกซี่สมากินดูหนึ่งนะจะสอบอ่านมาแก๋ซีนสมกินกาะตังเ้อ ย้ำอยู่บนมตโต้กูเดเกี่ยวกับพบอนี่เลยผมเรื่องอาเบิ่งปริมาณเข้ากับอันนี้มเข้ากันด้ยตามาตอยู่ลองดูโดยสถานะแบบโอ้แซบเด้อตำตาพักตู้ซะบนั่นพักอันองเราได้ยุบอากัจะบอก่าอกตูอุมไ้กตูไปสับไปด้วยกับโลากับ ว่าคันท้าเจียบอซีิีวัตถินะอย่างบัเจียบพอเดแค่นอันจะอามานี้ยื้อเลอยื้เื้อตัวเย็นน่ะเฟื่องกเห่าอันน่ะบเจีบพอเนี่ยย่างบัเกล็ดละข้าวงกมเามีัินไ่ลยไไกดี่ดเออพวกคู่นงข่าวมันมันเบาด้านเนาะฮะนงข่าอะไยคูดเมื่อไะคูดแล้วเปเจออันดำาๆนะดำดํานเป็นเมื่ออคทองเาะ

กินแดเน้อแล้วกกินบ่ไรแล้วไม้กันเนี่ยไ,ไม่โอเสื้อจากซันมอสองต้องใส่อ่ะอืู่ต้องเอาไว้ตองเนเน่เอ่ทานอันน่ะเพื่อนาลรจะได้คิ้นคิ้นชิวช้ว กินเขากแม่กา<ร>ังมันอนนยนะ่มันก็การห้อสม้มปนมนาอยางบาง่บสวยสีห้อเขาตรงนี้ เก็บอันน right? ี้บางามเหรออืวกย่อกหิ้เย่หลังาวมันเติข้าวนได้กลิ่นอยู่แล้วเวนี่ข้าวมกลบเตเบอมาเพือบกลาสเ้อ

กินหนึ่งทีชมชมอันตีกินเยอกไปจินเนี่ยมกนี่เ่ยเป็นข้าวเหรอ่ะเราก็ถูกกลองอยากเทโอดกินอยู่แต่ใช้เวลาหล่นไป Cái bóng là ốt bóng dòng nè bóng dưới mặt cỡ ra đôi mặt căn bệnh cỡ ra đôi ăn hiếp Đồn khăn hiếp cỡ đấy cỡ hiếp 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 cỡ นึ่งนึ่งน่งไปอบแต่ยุกอกเสร็ทแล้วมันจมเนอะเอานื้อก่อนเอาไปไล่น้ำคั่มก่อนทำดอนค่ะจอเป็นหูนมันเหนียวนะหนอนเนี่เบื่อะเนี้ยววามีก็ใช่แล้วเนี่ย,ยจ้างเขาเขาต้มได้มากินเขา

mưa Mưa này, mưa làm sao thì thế này Một đám cái hết Mưa, mưa, đấy, cách mở lên thì đi có là kinh đi đi đó อาอยุรมชาติแค่ไหนกินกับได้ขึ้นมาหาไกเครื่องให้ดีกว่าเตื่อ,อมัเาทั้งหไปกินเก็กอุวนอนเหมือนกันไม่กนอนจุ่มเนี่ยลุม่อนกนอนห่างนอนหา่างจะปีีหรือว่าตนาโอ้ขนาุอะไรย่ี่เป็นได้ยมีคืออีทูิเมดา่ะเราลอกดักดี นอาก็นั่งกับกองเฮาวงแหนอุ้ยเพนๆคนต้องการนอนต้าแนวก่อนี่ดูตนี้พอใจนอนเราเย็นวมเย็่รับดีนอนจะปีสองทำเื่อท้าสองหกแปดอ่อกจ้กนะไค่ะอืมไปดื่มน้ำคนหลังก่อนบนะ ทำยากะตอนนีมองว้าเลยก็เอบใครฆ่ามันเนี่ยขัดยอกเราเป็นมากกกยยค์เลยเช่ไหสาวนี่บอกกินแล้วแ่แม่จันว่าเราเอามาลงทางเรอยากข่ายมือมีกินข้าวเสบมใจอไ้่

น,น,น้ึงๆยังไงใครจะหัวเร้ไหนจังนี่อย่างอัดึหัวมันเป็นใจน่ต้องกินยดงมันผสมเนาะข้าวซอะซุปป้ออย่ะเนาะงานุณสปป้อยลอ,ยอ,ยองสากุ น้ำอบหมี่อีโนะนาตุลนาตุลบหมีอยู่ดินยายูดิดกับตงโมอ่าไม่ด้วยกูอัพตุลกับครับครับสีฟ้าดูยิ หลังจากที่นั่งโคดหลังโคดหลังแข็งได้ประมาณนี้เพราะว่าเฮ็ดเอาใหญ่เด้กินก้อนนึงแล้วพอดีอิ่มเลยนี่กับเมสุก่อเนาะตัวนี้่อสุดท้ายของเมสุกจือได้ดีเลยตัวนี้นะอ, <laughs> อย่าว่ากันเดอเพราะว่าเมสุกเพื่อนบ่เคยห่อห่อครั้งแรกกันเลยแบบเป็นอั <laughs> นนี้เดียวเฮ็ดตลอดก่อน <laughs> ฝีมือค่อยพัฒนาขึ้น <laughs> ปกติชห่อแต่เข้าต้มอัน <laughs> เข้าต้มพัฒนาะ อันนี้เป็นของอูแม่จันเห็นเมยจันสิฮู้อะไรโอ้ยสิบะพี่มีสิเลยบ่ะฮะใช่เลยนี่เป็นพี่เลยวะนี่เป็นพี่เลยฮอนบอส่งไฟใซ่กคักเด้อกปกตินี่เข่าเอาอ่ะ เอาเข้าวต้มเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาน้ำทอดเสร็จก่อน,นตายแล้วค่อยให้เข้า้าาตมให้ปูกกัญญากินครั้งแรกมุนอุ้ยปุยตัดจบก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เดิยนยาวพูดละเจบออย่าถามซุกตอนกินต้องซุกก้อนบอซุกจีใายเมอร์อีกซุ <laughs> กกะจีใายเมอร์อีกมือน,นี้เดท้าเพิ่งคลิปน้องอู้รถ นอนอซุปกระชิ่ถ่ายให้ทุกคนเบิ้งอีกเท่านึงตอนนี้ตัดจบก่อนจะก,กินขา้าวกินน้ำจะกอันเดยเฮ็ดไปเซาหนะฮะกระเลี้วนี่มองเลยขนาดตะบพเฮ็ดขนาดซื้อของเฮ็ดแท้ยังไงบ่จะมีเมียมัน่นเฮ็ดยู่เฮ็ดกินไหมจะบ,บูมักเนาะมักยู่อันเนี้ยู่เฮ็ดกินละบ,บจัจุ่มหรอมักยุบกบัวจุจม จมไวยใบเตยเศ้าอยู่นางอยู่เลยเพื่อเป็นเพืิพมกระดังซ<ห>ื้อเอาลงมาดีๆก็ดูอันนั้นนะไ,ไฟฮะน่ะมันกำลังขึ้นอยู่อ่ะมันกำลังขึ้นมันกำลังลุกตบแต่ตกแตัยมีไฟอยู่ดังให้มันมดีๆดูขาายางเขาต้มกัาเป็นแนวไหมไดีนะ เอาฝ่ามางวามสิเป็นกลิ่นอยู่บ่หาเบิ้งเลอทุกคนเด้อข้าต้มถ้ามันสุกเรื่อกันคลิปหน้าทุกคนน้องอู้ที่ท่ายให้ท,ทุกคนเบิ้งข้าวข้าต้มน้องอู้สิเป็นอะไรเนาะนี่ตย้อย,ยอันเป้าพัดลมใส่ก่อน